อีกครั้งหนึงครับขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงของเรานะครับและต้อนรับเดียร์น่าฟลีโปด้วย สวัสดีครับเดียร์น่าครับเดี๋ยวรับไมค์สักครู่หนึ่งนะครับ
สวัสดีค่ะพี่วี
สวัสดีครับเดียร์น่าดีใจที่ได้เจอ
เช่นกันค่ะ
ครับผมอยากจะบอกอะไรกับแขกของเราก่อนนะวันนี้
สวัสดีทุกคนด้วยนะคะโหวันนี้คนเยอะมากๆตื่นเต้นมากๆค่ะ
ครับผมความรู้สึกเดียวกันเลยครับเดียร์น่า
ค่ะ
นะฮะอ่ะอันดับแรกเมื่อกี้นี้พี่วีแนะนำเดียร์น่าขึ้นมาด้วยตำแหน่ง Clé de Peau Beauté Thailand Brand Influencer
ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างอ่ะ
โอ้ รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆนะคะเพราะว่าจริงๆเราก็เป็นลูกค้าของแบรนด์นี้อยู่แล้ว แล้ว Product ตัวแรกที่ทำให้เปิดใจลองใช้ก็คือ Le Serum ใช้หมดขวดแรกก็ไม่สามารถออกจากวงการ Clé de Peau Beauté ได้อีกเลยค่ะต้องมีตัวที่2 3 4ตามมาค่ะไม่ว่าจะเป็นสกินแคร์ด้วยแล้วก็เมคอัพด้วยค่ะวันนี้ก็รู้สึกยินดีมากๆนะคะที่ได้จะมาแชร์ประสบการณ์ของตัวเองกับทางแบรนด์วันนี้ค่ะ
เชื่อว่าถ้าเกิดใครได้ลองผลิตภัณฑ์ชิ้นต่างๆของ Clé de Peau Beauté น่าจะกลับมาที่ประโยคเดียวกันเมื่อสักครู่เข้าแล้วออกยากจริง
ใช่
<laughs> นะครับทีนี้ครับเมื่อกี้นี้เห็นเดียร์น่ามีพูดถึงผลิตภัณฑ์ชิ้นเงินก่อนของ Clé de Peau ไป
ค่ะ
วันนี้ขอพูดถึงนางเอกหลักของเราหน่อยไฮไลท์ของเราวันนี้หน่อย Concentrated Brightening Serum ลองยัง
ลองเรียบร้อยค่ะจริงๆได้ลองก่อนที่จะมีการเปิดตัวนี้สักพักหนึ่งเลยค่ะ
เล่าให้ฟังหน่อย
ก็รู้สึกพูดถึงเนื้อสัมผัสก็รู้สึกว่าเป็นเนื้อสัมผัสที่เบาบางซึมง่ายแล้วก็ให้ความชุ่มชื้นที่ยาวนานค่ะส่วนผลลัพธ์กับตัวเองนะคะที่เห็นก็คือเรื่องของความกระจ่างใสผิวไบรท์ขึ้นแล้วก็ปรับสีผิวให้ดูสมดุลสม่ำเสมอกันมากขึ้นนะคะ แล้วก็ไม่ใช่แค่ตัวนี้นะคะเดียก็ยังได้ลองกันแดดด้วยตัวนี้ก็ love มากๆเพราะว่าจริงๆเราเป็นคนที่ผิวไวต่อแสงเป็นคนที่มีตกกระอยู่แล้วกันแดดตัวนี้คือตอบโจทย์กับเดียมากจริงๆแล้วก็ยิ่งใช้คู่กันก็ยิ่งเห็นผลมากๆเพราะว่าล่าสุดมีไปทริปสกีที่ญี่ปุ่นค่ะก็พก2ตัวนี้ไปด้วยคือปกติเวลากลับมาคือผิวจะค่อนข้างแห้งแล้วก็ ผิวคนแพ้ง่ายอะค่ะ ก็ดูแลยากนิดนึง แต่ว่าทริปนี้คือบอกเลยว่าไม่มีปัญหานั้นเลยกลับมาคือหน้ายังชุ่มชื้น กระจ่างใสอยู่แล้วก็ไม่หมองคล้ำคือสามารถทำงานต่อได้แบบที่ผิวไม่มีปัญหาเลยอะค่ะ
อันนี้ต้องแอบบอกว่าหลังบ้านเนี่ย
ดีมากๆบอกว่าเฮ้ยผิวดีนะคือทุกคนก็จะรู้ว่าปัญหาผิวของเราคือเอาใจยากมากๆ
อืม
คือเป็นคนที่ผิวค่อนข้าง sensitive ผิวเป็นผื่นง่ายช่างแต่งหน้าก็จะเห็นตลอดว่าแบบเฮ้ยพัฒนาการของเราดีขึ้นนะ ผิวใสขึ้นดูแบบกระจ่างใสขึ้นเรียบเนียนขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องมาลองพิสูจน์ด้วยตัวเองนะครับผมนะฮะอ่ะทีนี้แอบได้ยินมาว่าเดียร์น่าเนี่ยคือแบบเป็น Clé de Peau lover
ใช่
มากกว่าเรื่องของผลิตภัณฑ์ เออคือยังไงอ่ะ
ใช่ คือเราไม่ได้อินกับแค่ Product อะค่ะ เราก็ยังอินกับคอนเซปต์เราชอบคอนเซปต์ของเขา แล้วก็แง่มุมต่างๆของทางแบรนด์ด้วยค่ะ
ยังไงเล่าให้ฟังหน่อยสิ
คืออย่างแรกที่ชอบคือคอนเซปต์ของแบรนด์ที่เขาบอกว่า unlock the power of your radiance ก็คือตรงๆตัวก็คือปลดล็อกผิวสวย ซึ่งเหมือนเราได้เจอแล้วอะเราได้เจอกุญแจ กุญแจหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราสามารถเป็นคนที่ผิวดีขึ้นได้ ก็คือ Clé de Peau Beauté แล้วก็ทางแบรนด์ตอนนี้เขาก็มีได้เป็นส่วนร่วมส่วนหนึ่งในการส่งต่อพลังความงามให้กับผู้คนทั่วโลกด้วยนะคะ ซึ่งตอนนี้เขามีโครงการกับทางยูนิเซฟ
อ๋อโอ้ดีจัง
ใช่
อืม
สนับสนุนการให้โอกาสเรื่องของการศึกษากับเด็กผู้หญิงที่ด้อยโอกาสค่ะซึ่งดีมากๆและอีกหนึ่งอย่างนะคะ
อ่า ดีมากดีมาก
ที่ตอนนี้เราว้าวมากๆ
คือ
คือทาง Clé de Peau เขาทำ Product แบบ refill แล้ว
อ๋อดีอันนี้ sustainability มาก
ใช่ค่ะก็คือช่วยลดการใช้วัสดุแล้วก็ช่วยกันรักโลกด้วย
อ๋อชอบชอบ อืมครับผมนะโหสุดยอด